ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่า วันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่แล้วก็ทุกคนเข้าไปในดินแดนที่มันมีแต่ไข่ของปีศาจมันไม่ใช่ปีศาจธรรมดาด้วยนะฮะมันคือปีศาจรถไฟปูนปูนที่เราเคยไปไล่ล่ามาที่นี่มันมีไข่ของมันเต็มไปหมดมาได้ยินมาด้วย ถ้าเราหาไข่ของพวกมันเจอเราจะกลายร่างไปเป็นพวกมันได้ด้วยว้าวมาอยากลองเป็นผีรถไฟที่มีหัวเป็น husky ไปดูกันดีกว่าฮะว่าเราจะเจอผีรถไฟอะไรบ้างแล้ว husky จะกลายร่างเป็นรถไฟแบบไหนบ้าง Let's go โอ้ยพี่หลอก
เฮ้ยหมาโง่นี่เรามายืนข้างลุงที่ไหนวะเนี่ย
ลุงเขาเบ้าตาดำด้วยพี่ล็อกสงสัยไม่ได้นอนหลายคืนนะ
เฮ้ลุงชื่อโจ
ลูกพี่วันนี้หมาพาลูกพี่มาหาของดีอีกแล้ว
ของดีที่แกว่าหน้าตาเป็นยังไงสิ
กลมๆ
กลมๆ
แต่เขาว่ากันว่าถ้ามันแตกออกมามันมีขาเพียบเลยนะพี่ล็อก
อีหมาโง่
วันนี้เรามาหาไข่แมงมุมปีศาจกันลูกพี่
หมาโง่ฉันก็เจอนะกลมๆอ่ะหลังหางแกอ่ะ
เอ้ยนั่นไข่ของผมน่ารักปุกปี
<laughs>
ลูกพี่รู้จักเป้า choo choo charles
ไอ้รถไฟผีนั่นเหรอ
ใช่เลยฮะที่เนี่ยมันมีแต่ไข่ของ choo choo charles เต็มไปหมดเลยลูกพี่
อ่ะบางโง่นี่ใช่ป่าวะเนี่ยบางโง่อันเนี้ยเฮ้ย
เจ้นี่ไงโอ้โหยิ้มแฉ่งเลยพี่ล็อกเจ้ยนี่ไงลูกพี่กลายเป็นแมงมุมแล้วเนี่ย
บางโง่จะหน้าเหมือนแกเลยวะ
หน้าเหมือนพี่ล็อกเลย ลูกพี่เราต้องมาตามหาเขาว่ากันว่าที่เนี่ยมี choo choo charles กลายพันธุ์เต็มไปหมดเลย husky อยากเป็นนะอยากเป็นบ้าง
มีเป็นร้อยเลยบางโง่
โอ้ลูกพี่ดูบนนั่นเนี่ยเขียวๆขึ้นไปยังไง
โอ้หมาโง่นี่ไงฉันเหมือนจะเห็นทางจะเกยจะเกยจะเกิ๊กนี่
จึกจึกกึก
โชเดเรียบร้อยตามลูกพี่มาสิจ้า
หมาหล่นนะลูกพี่
โอ้โหไอ้หมาโง่ง่ายแค่นี้ยังหล่นอีกเหรอ
เจ๊เย้ยนี่มัน choo choo charles เอามองอัด
Among Us Among Us
พี่ล็อกพี่ล็อกมาเจอพ่อพี่ล็อกแล้วต้องแปลงร่างก่อนพี่ล็อก
นี่ไงแปลงละ
เราต้องกลมกลืนไปทักทายเซฮายหมาว่าหมาเห็นพ่อนะไงพ่อ
ในพ่อโอ้
พ่อฮะดีฮะ
พ่อฮะ พ่อฮะ
คุณพ่อฮะ
ซื้อของเล่นให้ผมหน่อยครับพ่อ
คือเบอร์
มังโง่เสียงอะไรวะมังโง่ทำไมเลือดลดพ่ออุ๊ย
ดีฮะพี่ล็อกโดนพ่อกัดตุเย่
ไอ้หมาโง่แกพาจะไปตัวเย่ทำไมเนี่ย
ก็มาคิดว่าเขาจะเล่นกับเราอ่ะเขากินเรา
<laughs> มาโง่ฉันมีวิธีตามหาไข่โดยที่เราไม่ต้องเดินเองให้เมื่อย
ทำยังไงขี่คอพี่ล็อกเหรอ
ไม่ใช่เว้ยนี่เขาเรียกรถกระไฟมาจึ๊กเกิก นี่
ว้าวพี่ล็อกอ้าว
ไปไปกลับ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 ไปไปมาโง่
ลูกพี่เรามาด้วยดิมาขึ้นด้วย
โดดขึ้นมาดิเร็วดิ
ลูกพี่อยู่เฉยๆก็ดีลูกพี่วุบวับ
มันอยู่เฉยๆไม่ได้เว้ยบางโง่
พี่ล็อกแล้วหมาจะขึ้นไงหมาขึ้นไม่ได้
งั้นแกเรียกของแกมาอีกคันแล้วกันงั้นอะ
เรียกไงอ่ะ
เห็นตุ่มไหมเห็นตุ่มที่เขียนว่า My Train ไหม
อ๋อนี่ไงหมาเจอแล้วพี่ร็อคอยู่ไหนอะ
นี่ไงหมาโง่อยู่หน้าแกเนี่ย
ถ้าเราเดินหน้าตรงไปเราจะเจอพ่อนะ husky บุกตะลุยจ้าจ้าว้าวพี่ร็อคหมาผ่านได้
สุดยอดหมาโง่ฉันก็ผ่านได้ไม่เสียเลือดสักหยด
เยอะลูกพี่หมาเห็นไข่เต็มเลยเรียงรายทางเต็มไปหมดพี่ร็อคหรือว่าเราจะลองนั่งรถไฟสำรวจ map ดูก่อนไหมพี่ร็อคว้าวพี่ร็อคหมาเจอพีระมิดอะทุกคนนะมีไข่เป็นร้อยเป็นล้านฟองเลยอะลูกพี่หมากำลังกลับมาแล้วแบบกระตุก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 ลูกพี่อยู่ไหนอะ
ฉันอยู่ตรงพ่อแกเนี่ยหมาโง่
หมาอยู่ตรงจุด spawn ลูกพี่เราหมาแป๊บนึง
เร็วฉันจ้องตาพ่อปิ๊งปิ๊งอยู่เนี่ยหมาโง่
พ่อที่จ้องจะกินพี่ร็อค oh no พี่ร็อคพ่อเขามาหาผมแล้วอะ
เฮ้เฮ้
เย้ลูกพี่เราเจอกันแล้ว
ไหนเมื่อกี้แกเจออะไรดีๆไหนพาฉันไปดูหน่อยดิ
ลูกพี่หมาเจอของดีเต็มไปหมดบนหลังคาบ้านนี่ก็มี
ว้าวบ้านหลังนี้เต็มไปหมดเลยหมาโง่มีแตงโมด้วยหมาโง่
เย้ย choo choo charles แบทแมนพี่ร็อค
ไหนหน้าตาเป็นไงวะ
หน้าตาเป็นงี้
นี่ดูของฉันดิ
พี่ร็อคดูผมดิ
นี่หมาโง่แบทแมนไม่ต้องมีทำนองนะตึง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 แบทแมน
แล้วพี่ร็อคเป็นตัวอะไรอะ
เป็น choo choo charles ซานต้า
หน้าตาน่าเกลียดมาเลยอะ
หน้าตาเหมือนแกเลย
เฮ้ยพี่ร็อคดูดิมันมีไข่เต็มทางไปหมดเลยเนี่ย
ไล่เก็บทีละฟอง
เก็บเจ้ยมันมี choo choo charles หน้าผากครึ่งด้วยพี่ร็อค
บางโง่จะได้ choo choo charles อวตารว่ะ
นี่อะไรโอ้โห choo choo charles ดำปิดปีพี่ร็อคอยู่ไหนอะ
หลังแก
น่ากลัว
choo choo charles อวตาร
ลูกพี่หมาจะไปเอาอันนี้กลางสะพานเย้ยอันนี้เข้ากับหมามากพี่ร็อค
มันคืออะไรนี่
choo choo charles หวานแหววขนมหวาน
เฮ้ยไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นเลยบางโง่น่ากลัวกว่าเดิมอีก
ลูกพี่มันมีอยู่ข้างล่างด้วยอะ
ข้างล่างอย่างนั้นเลยนี่ไงหมาโง่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย้ยพี่ร็อค เราบาดเจ็บ
เฮ้ย
บ้าบ
ดีมากก็
ดีค่ะพี่ร็อคเราว่ายน้ำไม่ได้นี่นะ
ตุ้ยเย่
ตุ้ยเย่ ลูกพี่เราติงตองอะสถานีเรายังสำรวจไม่ทั่วเลยพี่ร็อค
ใช้คำว่าเราเหรอ
เนี่ยมันมีทางปีนขึ้นข้างบนหลังคาเนี่ย
โอ้มีไข่ส้มๆอยู่วันนี้ด้วยไข่จิ้งจกก็เปล่าเฮ้ย
เย้ย choo choo charles หนูบะ
ชูชูชาวหน้าหนูบังก็
นี่ด้วยเย้ยตัวนี้น่ากลัวกว่าเมื่อกี้อีกพี่ร็อค
เฮ้ย
ลูกพี่ตรงนั้นนะตรงนั้นนะมันมีปราสาทด้วยพี่ร็อคเราต้องลอง
บางโง่แต่เราห้ามตกน้ำนะไม่ตกน้ำตุ้ยเย่นะครับตกน้ำอ่ะ
เราเชี่ยวชาญเรื่องการกระโดดอยู่แล้วพี่ร็อค
กล้าใช้คำว่าเราเลยเหรอ
จะเอาเจ็บตูด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเห็นนะเห็นนะเฮ้ย
เฮ้ยเจ็บ
หายจะ
เจ็บเจ็บเจ็บปวด เอารอดอยู่พี่ร็อค
เฮ้ย
ลูกพี่มันมีไข่อยู่กลางน้ำด้วยอ่ะ
มังโง่ตอนนี้มีไข่โอริโอฉันเก็บก่อนนะ
เฮ้ยหมาเอาด้วยไข่โอริโอคือตัวอะไรเยอะ
โอ้มันคือเบนดี้มังโง่
หน้าตาน่ากลัวพี่ร็อคมันมีกุญแจเขียว
หน้าเหมือนแก เอ้ยมังโง่นี่ไงประตูเขียวมังโง่เอามาไขแล้ว
กุญแจเขียวเอามาไขตะปูไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีหมาโง่มันจะล่วงมาทับหัวแกอยู่แล้วนี่ไงมันอยู่บนเน่
โอ้โหหมาตาถั่วพี่ร็อคเตะแน่
เฮ้ย มังโง่ตัวอะไรวะมีแต่หน้าอย่างเดียวเต้าหู้
เยอะ
<laughs> <laughs> หมาก็ชูชูชาวชีสเหรอวะเนี่ยชีสหรือเต้าหู้วะเนี่ย
ชูชูชาวก้อนขี้พี่ล็อก
<laughs>
เจ้านี่ก็มีพี่ล็อกขึ้นมาชั้น2เร็วเขา
ยังมีอีกเหรอ
นี่มัน choo choo charles purple
เพราะในเรนโบว์เฟสได้ป่าวะ
หน้ามันเด๋อเหมือนกันเลยพี่ล็อกแล้วนี่คือว้าว
เกมที่พวกเราชอบดีกว่ามังโง่ Doors
choo choo charles ไปรวมร่างกับปีศาจดอเย้ยแล้วนี่มันตัวระเบิดในไมน์คราฟด้วย
เอ้ยโอ้มังโง่ข้างล่างก็มีอีกหนึ่งฟองมังโง่เห็นนะตรงนั้นเปล่า
พี่ล็อกเราจะไปเอายังไงดี
มังโง่แกดู
เฮ้อ
รีบไปไหนมังโง่ฉันจะโดดให้ดูเนี่ย
หมาไม่ได้จะรีบพี่ล็อกมาลน
นี่มังโง่แกแหกตาดูให้ดีนะว่ามืออาชีพเขาทำกันยังไงเดี๋ยวจะโดดทีเดียว
พี่ล็อก จะซูเปอร์แมนไปเหรอฮะโอ้สุดยอด ฮัสกี้ก็ทำได้เน้นนี่
คือตัวเย่ จิงโจ้น้ำสไตล์มังโง่จิงโจ้น้ำสไตล์
เย้ยนี่มันรถถังชูชูเช้ารถถัง
ก็ <laughs> เป็นรถไฟแล้วยังเป็นรถเฮ้ยเกือบตัวเย่มังโง่
จ๋าจ้าจ้าจ้าไหวลูกพี่
มังโง่ไม่เห็นใช่ไหมมังโง่
ทุกคนพี่ล็อกตกน้ำตุ้ยเย่
ไอ้บอกเขาทำไม
ลูกพี่หมาอยากได้อันนั้นด้วย
มังโง่แป๊บหนึ่งมันกลับทางเดิมยังไงวะ
นี่ไงหมาอยู่ตรงเนี้ยพี่ล็อกมองมาทางซ้ายได้เอ้ยไม่ใช่ทางขวาพี่ล็อก
อ่ะเอาใหม่ซ้ายหรือขวาสรุปอะ
ข้างหลังพี่ล็อก
เอาไปข้างหลังอีกเอาเข้าไป
ข้างหน้าพี่ล็อก
โอ้โหเวรกรรมกู
หันขวาแล้วก็หันมาทางซ้ายแล้วก็ไปที่18 นาฬิกาแล้วก็กลับหลังหันหมุนรอบ3ทีแล้วก็ทิศขวามือพี่ล็อก
เฮ้ย เจริญ
นั่นไงหมาเห็นลูกพี่แล้ว
มาฉันเจอแกแล้ว
ลูกพี่ดู
ไหน
จอยจ้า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 เจมาได้แล้วลูกพี่
ตัวอะไรนี่
ตัวเนี้ย
<laughs> จูจูชาวด่างเป็นด่างจุดๆเงี้ยเหรอ
หน้าตาน่ากลัวพี่ล็อกท่ากระโดดเราทุเรศมากอะ
เฮ้ยมังโง่ตัวนี้ขามันเป็นไอ้นี่นี่ว่าขามันเป็นขาปลาหมึกอะ
อี น่ากลัว
เหมือนปลาหมึกบูลิงเลยที่กินแล้วตัวเย่อะ
A few moments later.
เฮ้ย
เฮ้อ
ไอ้แป๊บหนึ่งมังโง่แกคือตัวไหนก่อน
ลูกพี่ หมาเป็นสกูปปี้ดูชูชูชาวอ้าว
อ๋อโอเคตัวนี้ใช่ไหม
ลูกพี่เราลองมาสำรวจด้านข้างดีกว่าเนี่ยมันมีไข่เพียบเลยไม่ได้เก็บอะไรเลยพี่ล็อก
อ่ะนำไปเลยมังโง่ไหนแปลงเป็นสกูปี้ดูแล้วก็ดมกลิ่นตามไปเลย
เนี่ยนี่อยู่บนลาวาด้วยลูกพี่เจย
จึ๊
ชูชูชาวเบบี
อ่ะฉันแปลงให้
ตัวกระจิตเดียว
สวัสดีครับพ่อ
โถลูกลงไปในน้ำเลยลูก
พ่อหนูว่ายน้ำได้ไหมพ่อหนูอยากว่ายน้ำ
ลงไปเลยลูกจะได้ตัวแย่แบบโง่ๆลงไปเลยลูก
ได้เลยพ่ออย่าลืมมาช่วยหนูนะเนี่ยโอ้หนูว่ายน้ำได้ด้วยพ่อดูสิครับพ่อครับผมเก่งไหมครับพ่อ
bye bye ลูกติ่งตอง ลูกพี่มาเจอฟองหนึ่งเขาคิดว่าเขาเนียนมา
<laughs> มาก็ไอเรื่องเนียนไม่เท่าไหร่หรอกก็จะลงไปตัวเย่ไปวะเนี่ย
ลูกพี่เราต้องรีบลงไปแบบรวดเร็ว
อันไหนแกทำให้ฉันดูดิ
จ่ายจ้าจ้าให้จะ
ทุกคนดูนั่นนะ husky กำลังจะ husky กำลังจะ
บ้าจ้าบ้า
husky
บ้าบ้าบ้า
<laughs> มันไม่เกี่ยวหรอกว่ามันเนียนหรือไม่เนียนอ่ะมันอยู่ที่ว่าเรามีปัญญาเอาหรือเปล่ามังก็นี่แหกตาแหกตรวจดู
เฮ้ยลูกพี่แต่ผมได้นะเมื่อกี้เป็นฉลามด้วย
ได้แล้วเหรอเน่จะก็ได้แล้วมังก็ที่สำคัญที่สำคัญที่สำคัญฉันไม่ตัวแย่ด้วยเก่งหรอที่
เดียวพี่ล็อก
เจอกันจะปอน <laughs> โอ้ยหมาโง่ตัวนี้น่ารักว่ะ
เลิกดูผมดิ หัวเป็นฉลาม
แล้วหางเป็นอะไรอ่ะ
หางเป็นรถไฟ
<laughs>
ตัวเป็นขาแมงมุม
เอาเข้าไป
ลูกพี่นี่ไงมีไข่อีกฟองอยู่ใต้ต้นไม้
เฮ้ยเจอแล้วเม็ดนี้ใช่ไหมเอ้ย <laughs> ไอว่ะหมาโง่จะว่าไปมันก็หน้าเหมือนฉันจริงๆกันนะ
หน้าเหมือนพี่ล็อกเลย น่ากลัว
<laughs> นี่ดูดิ
นี่มันพี่ล็อกในร่างชูชูชาวชัดๆน่ากลัวลิ้นในกระทืบ
ไอหมาโง่เดี๋ยวจับกินซะเลย
ลูกพี่เรามาแวะดูกระต๊อบหลังน้อยตรงนี้หน่อยดีกว่านี่ไงมีไข่เพียบเลยพี่ล็อก
โอ้มีตั้ง3เม็ดหมาโง่ตรงนี้เก็บเฟร คุณยายเปล่าวะ
เย้ยมีชูชูชาวเลอขี้มาแมมด้วยพี่ล็อกว้าวมีชูชูชาวไซบอกด้วยพี่ล็อกดูหน่อย
โอ้โหหมาโง่ตัวนี้ติดไวรัสชัวร์
โอ้ลูกพี่มานี่เร็วเข้า
<laughs> จะโอ้อะไรนักหนาหมาโง่
เนี่ยมันเขาบอกว่าเราจะต้องใช้ที่ขุดนะลูกพี่
ที่ขุดอย่างนั้นเหรอ
ที่ขุดดินนะใช้ฟันพี่ล็อกมาเฉาะได้ไหมเหรอ
ได้เลยหมาโง่ฟันทั้งยิ่งเหยินๆอยู่ช่วยไอ้หมาโง่เดี๋ยวเหอะมันต้องใช้จอบ
เราจะไปหาจอบมาจากไหนอ่ะ
จอบหรือพั่วว่าหมาโง่ไอ้นี่เขาเรียกว่าจอบหรือพั่วว่าหมาโง่
มันคือพั่วไม่ใช่เหรอที่แน่หมาเจอไข่ฟองพี่ล็อกพั่วเพื่ออะไรไม่รู้ไม่เห็นนะลูกพี่เราลองเข้าไปดูในบ้านดีกว่าเผื่อเราเจอพั่ว
สรุปมันคือจั่วจั่วพั่วจั่วพอบจอบพั่ว
มันคือจวบ
จวบโอเค
มันคือผัวพุ้ยเจ้ยอันนี้สิคุณยายพี่ล็อกลูกพี่มาดูคุณยายสิ
เป็นไรเป็นไร เป็นไรต้องทำเสียง
ผมเป็นคุณยายไงลูกพี่เจ้ยพี่ล็อกข้างบนนี่อะไรอ่ะ
หมาโง่เขาบอกว่าต้องใช้ขวานเอามาทำอะไรรู้ไหมหมาโง่
เอามาตีหน้าพี่เหรอ
เอามาจาบหน้าแกต่างหากหมาโง่
ลูกพี่อันนี้ต้องใช้ขวานข้างนอกต้องใช้พั่วแล้วเราจะไปเอามาจากไหนอ่ะลูกพี่เราต้องทำภารกิจหาพั่วเจ้ย
หมาโง่ มีหลุมอุกกาบาต
เจ้ยน่ากลัวเจอชูชูชาวแทนที่จะเจอพั่ว
หมาโง่ตรงนี้ก็มีบนหลังคา
จ๋อยจ้ะ
เฮ้ยตัวอะไรวะหมาโง่โคตรตลกเลย
ชูชูชาวเห็บหมาพี่ล็อก
<laughs> ชูชูชาวเห็บหมาจริงด้วยหมาโง่ก็จะขอกินเลือดกันหน่อย
เจ้ยเจ้โอ้พี่ล็อกไม่อยู่ในบ้านด้วยแต่เราอ้วนเกินไป
หมาโง่ตรงนี้ก็มีตรงรางรถไฟตัวอะไรนี่โอ้หมาโง่จะเจอเพื่อนรักแกคนที่เขากินแกบ่อยๆอ่ะ
เขาก็กินหมาทุกตัว พี่ล็อกมาพยายามออกจากบ้านอยู่หมาอ้วนมากพี่ล็อกมาติดนี่พี่ล็อกเหรอ
ใช่ฉันเอง
นี่มันปีศาจในดอนี่นะ
ที่กินแกบ่อยๆไง
ลูกพี่ข้างในนั้นมีเต็มเลยพี่ล็อกแต่เราต้องตัวหดก่อนว้าวชูชูชาวซันตาลูกพี่ไหนอะจอบพวกจอบจอบขวานขวานขวานจอบ
หมาโง่แล้วแกมีจมูกไว้ขั้นหูเหรอแกก็ใช้มันดมกลิ่นหาพลั่วหาจอบหาขวานหาเสียมหาอะไรก็ได้
หมาไม่ได้กินอะไรเลยหมาได้กินแต่ตดตัวเอง ตรงนี้ก็มีอีกฟองลูกพี่
เจอเฮ้ย
มันคือช้างเหรอ
มันคือชูชูช้างหมาโง่อันนี้
แล้วเบคอนเป็นอะไรทำไมคานลงไปข้างล่าง
โอ้เบคอนกำลังเจอเบคอนกำลังเจอ
เบคอนกำลัง ละก่อยเบคอน
เบคอนกลับ spawn ไปแล้วหมาโง่
เจ้ยลูกพี่หมาเจออะไรตรงนั้นด้วยอ่ะมันเป็นงึกงึกงักงักอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้หมาโง่โอ้นี่มันฉันเพิ่งดูเมื่อคืนหมาโง่ที่เขากินกันบ่อยๆปูทาราบะ
พี่ล็อกแล้วเนี่ยมันเก็บอะไรได้ก็ไม่รู้อ่ะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไปฟาดหน้าพี่ล็อก
ไอหมาโง่นั่นมันบทพูดของฉัน
เย้ยเอ้ยเย้ยพี่ล็อกปูไล่ husky ลูกพี่มาเจอสองฟองในนี้แต่มีปูผีไล่อยู่
ดีมากหมาโง่ทำหน้าที่เป็นตัวล่อปูให้ฉันไป
ลูกพี่ดูข้างหลังสิฮะ
มันไม่ทันฉันหรอกฉันรวดเร็วหมาโง่
เย้ยมีชูชูชาวมิกกี้เมาส์ด้วยพี่ล็อกมิกกี้เมาส์ลูกพี่เคยดูมิกกี้เมาส์เปล่ามันทำเสียงเหมือนมันเป็นหวัดมิกกี้เมาส์
สวัสดีฉันเป็นเคเมาเอง
พี่ล็อกน่ากลัว
อันนี้มิกกี้เมาส์คออักเสบ
มิกกี้เมาส์ไม่ได้กินน้ำ3 ปี ลูกพี่หมาเจอพื้นที่ที่เราต้องใช้จอบพวกจอบปวบจ้วขุดอีกแล้ว
โอ้ไอกองขี้หมานี่อีกแล้วหมาโง่
แล้วเรามาสำรวจในบ้านไหมคะเผื่อเขามีอุปกรณ์ในบ้านมีไข่ด้วยพี่ล็อกโอ้เป็นหน้าโกรธพี่ล็อกลูกพี่หมาเจอแล้วจอบพวกจอบปอบจั่ว
อ๋อสุดยอดเลยฉันจะได้เอามาจามหน้าแก
เอามาตีหน้าพี่ล็อกไงขุดอันนี้ก่อนเลยลูกพี่
จะเกิดโอ
เจ้ยมีไข่อยู่ข้างในเอาลูกพี่ขุดแล้วหายไปเลยอ่ะอ๋อเราต้องมาเก็บใหม่พี่ล็อก
้ อ๋ออย่างนี้นี่เองกดได้ครั้งเดียวจอบพัง <laughs> หมาโง่
มามีปัญหานิดหน่อย
ทำไม
ที่แรกที่ขุดมันอยู่ตรงไหน
เฮ้อหมาโง่เรื่องแค่นี้แกก็จำไม่ได้หรอกเลย
พี่จำได้เหรอ
กูก็จำไม่ได้
โธ่
<laughs>
คู่หูปลาทองความจำเสื่อม
หมาโง่มาเก็บตรงนี้ก่อนแล้วมีอีกฟอง
ไหนลูกพี่
นี่ไงกระโดดขึ้นไปเก็บ
เจ้าว้าวหน้าตาน่ากลัวเหมือนพี่ล็อกเลย
เฮ้ยเอาพัวตีหัวมาสักทีดิ นี่กับมา
ลูกพี่เราต้องไปตามหาที่เราต้องขุดเมื่อกี้อะ
เอาแป๊บหนึ่งเปิด GPRS แป๊บหนึ่งนะ
One eternity later.
หลังจากหลงดงกล้วยมา3 ปีในที่สุดเราก็เจอที่ที่เราต้องการจะขุดแล้วพี่ล็อก
นี่ไงกองขี้หมากองนี้ไงหมาโง่
เน่เน่
ว้าว
ว้าวอีพี่ล็อกชูชูเช้ามีหนอนอ่ะ
<laughs> มีสิวอักเสบด้วย
อ๋อมันไม่ใช่หนอนพี่ล็อกมันคือแครอทอ๋อนี่ไงพี่ล็อกเขาปลูกแครอทออกทางตรงนี้เนี่ย
โอ้ my god
ลูกพี่เรามาสำรวจในหมู่บ้านตรงนี้ดีกว่าเผื่อเราเจอขวานเพิ่มเย้ยเจอไข่แทนพี่ล็อกเย้ยนี่มันชูชูชาวสามหัว
choo choo charles เซเบรุสหมาโง่ฉันตัวใหญ่เกินออกไม่ได้
ทุกคนดูนั่นสิ
<laughs> โอ้โนขอออกกัน
โอ้นี่ไง
อ๋อนี่ไงมันโอ้
ชูชูชาวเอามองอัดสีแดงพี่ล็อกหมาเจออยู่ในถ้ำนี่ด้วยเน่แน่ว้าวลูกพี่มันมีบ้านสูงๆตรงนี้ด้วยหมากำลังปีนขึ้นไป
นี่ใต้ถุนบ้านมีหนึ่งอันหมาง้อ
เจอ โอ้พี่ล็อกหมาเจอขวานแล้ว
เฮ้ยไหนนี่ไงหมาเจ๊จะได้เอามาจามหน้าแก
พี่ล็อกดูคอยาวเป็นตัวเอส
เฮ้ย <laughs> ชูชูจาวคอตัวเอสโอ้ my god น่ากลัวมาก
พี่ลองดูคออันเซ็กซี่ของ husky สิจ้า
ดูยังไงก็ไม่เซ็กซี่หมาโง่
บนภูเขานั่นก็มีพี่ล็อก
เฮ้ยโอ้โหเราขึ้นได้ด้วยเหรอหมาโง่สุดยอดว้าว
ว้าวนางฟ้าที่หน้าตาน่ากลัว
หมาโง่มันจะมีเม็ดไข่ทุกหย่อมหญ้าเลยเหรอวะเนี่ย
ลูกพี่หมาลืมอีกแล้วโอ้นั่นไงหลังนั่นพี่ล็อกเราต้องเอาขวานไปจามข้างใน มาจำได้มันต้องเอาไปตีกล่องพี่ร็อค
เอานี่ไงมันก็ <laughs> ไปไหนอะ
เน่เน่
ไอ้เจ๊เกย
เย้ยอะไรอะ
โย่บางโง่ choo choo charles แบบว่าติดอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มสูบจัดหนัก
ว้าว
choo choo charles พร้อมออกรบมังโง่
พี่ร็อคร่างนี้น่ากลัวมากเลยหมาไม่อยากไปแย้มกับเขาเลยอะ
เอาจริงก็น่ากลัวทุกร่างอะมังโง่
นั่นแหละทุกคนการมาตามหาไข่ปีศาจรถไฟ choo choo charles แล้วก็กลายมาเป็นปีศาจรถไฟซะเองลูกพี่ตัวลูกพี่อันนั้นน่ากลัวมากเลยมันเหมือนพี่ร็อครวมร่างกับ choo choo charles จริงด้วย
ของแกไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เลย
ของผมน่ารักผมเป็นนูบตัวข้างบนนั่นน่ะ แล้วข้างๆนี่ใคร
มังโง่เขามายืนเนียนกับเราเฉย
ถ้าทุกคนชอบอยากให้หมากับลูกพี่มาเล่นมาหาอีกก็คอมเมนต์บอกนะคะพูดเลยว่ามันมีอีกเป็นร้อยๆฟองเลยฮะที่นี่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ husky แล้วก็พี่ร็อคเหมือนเดิมนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บาย